ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหา เครื่องติดรหัสผ่านนะครับ เครื่องเปิดไม่ติด หรือเครื่องค้างที่หน้าโลโก้นะครับ ไม่สามารถที่จะบูตเข้าไปใช้งานได้นะครับครับ มีวิธีการแก้ไขดังนี้ครับ ให้ท่านกดที่ปุ่ม Home เลยครับ ปุ่ม Power ทางด้านขวานะครับ ด้านซ้ายปุ่ม Volume ตัวเพิ่มเสียงนะครับ ให้ท่านกดค้างไว้นะครับ พร้อมกันเลยครับ ครับ กดสักพักหน้าจอโลโก้จะขึ้นมานะครับ ให้ท่านปล่อยมือครับ ทางด้าน power นะครับ แล้วก็ปุ่ม home นะครับ แต่ด้านซ้ายครับ ท่านยังค้างไว้ครับ ท่านสามารถกดย้ำๆได้ครับ ด้านซ้ายครับ ที่ปุ่ม volume ครับ ครับผมรอสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องจะมีคำสั่ง format ขึ้นมานะครับ ให้ท่านเลือกไปที่หัวข้อที่ สาม นะครับ ครับผม Wipe Data Factory Reset นะครับ ให้ท่านกดทำการกด Reset ได้เลยครับ ทางด้านขวานะครับ ที่ปุ่ม Power นะครับ กดไปได้ครับ ครับผม จะมีช้อยหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้ท่านเลื่อนลงมานะครับ ครับผม Delete all user data นะครับ ให้ท่านการทำการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องจะทำการ format data นะครับ ครับผม เครื่องจะทำการ format data นะครับ Data Wipe Complete นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ เรามาเลือกที่หัวข้อบนได้เลยครับ Reboot System Now นะครับ ให้ท่านกดยืนยันได้เลยครับ ด้านขวาครับ ครับผม เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถเข้าไปใช้งานได้ตามปกตินะครับ ทำการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วครับ ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ